อ้อนไม่ไปถ่ายคลิปวะมึงอะ ไม่ไปถ่ายคลิปวะ ไอ้เหี้ย มึงเอาเหี้ยมึงเนี่ย มึงเอาเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วเหรอ
เออ
ไปดูคลิปกัน ไป โอเคนะครับ แล้วก็มาใส่ ตายพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอเคครับ ผมก็เพิ่งทำ ผมก็จะมาทำเมนู ไก่ย่างห้าแปดนะครับ โอเค เราไปก่อไฟกันเลย let's go โอเคครับ หลังจากที่เราก่อไฟนะครับ มาดูไฟกันเลย นี่นะไฟเยอร์ อย่ากล้องไหม กล้องลงควัน โอเคครับ เราไปดูตอนที่เรา ปรุงไก่กันเลย let's go โอเคครับ เรามีกล้องหนุนสุดหล่อนะครับ ชื่อเสียผาครับเสียผา
ไหลปัญญาอ่อน
เย้เย้เย้ได้เยี่ยโคตรจีเก๊กอ่ะ
เอ้ยตั้งก่อนตั้งตัดตั้งตัดตั้งต่อย
โอเคครับ เรามาปิ้งไก่กันเลยนะครับ ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ นี่นะครับไก่ย่างห้าดาวไอ้สัตว์ไอ้เลี้ยวไอ้เหี้ยเลี้ยว โอเคครับ หลังจากที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟหรือว่าจะเป็นการล้างไก่ที่เราไม่ได้ถ่ายนะพระเจ้าให้ตายแล้วก็มาทำไก่กันเลยนะ ครั้ง ครั้งแรกนะครับก็นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ โหกลัวมีดบาดมากเลยตายเถอะ โอเคครับเราต้องค่อยๆหั่นนะครับ เราล้างแล้วนะครับ มีดก็โคตรคมเลยให้ตายเถอะ พระเจ้า ให้ตายเถอะพระเจ้า แผลที่ผมโดนน่ะให้ตายเถอะเรามาหั่นต่อเลยตาย ตาย มันต้องเป็นพ่อครัวใช่ไหมเนี่ยไอ้ตาย พระเจ้า พระเจ้า นิ้วนี้มันเหมือนมันจะกลัวเลยดูดิ ดู นิ้วกลัวมีดนิ้วกลัวมีด โอเคครับเรามาต่อกันเลย โอเค หันต่อเลย มีอะไรเกิดขึ้นนะให้ตายเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแว่วๆนะให้ตายพระเจ้า นี่ก็กินเวลาไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะให้ตายเหอะ อื
Nope.
มตาย พระเจ้า เราขี้เกียจหั่นแล้วนะตายเหอะแค่นี้คงจะพอเพียงพอต่อการทำแล้วนะให้ตาย พระเจ้า ต่อไปแล้วก็มาซอยใบมะกรูด ต่อไปแล้วก็มาอุ๊ยไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าเหี้ย หมดยัง
หล่นเยอะเยอะ
เยอะป่ะ
มามามาเร็วๆรีบทำเร็ว
เฮ้ยทำกัน
โอเคครับเราก็มาซอยใบมะกรูดกันต่อเลยครับ ให้ตายเหอะ เฮ้ยใครมาเย็ดกันแถวนี้วะตายพระเจ้ามาทำกันต่อเลย
ไอ้ดูเสร็จไปแล้ว วันนี้ก็มี
ให้ตายเหอะใครมาเย็ดกันแถวนี้น่ะเรามาตามกันต่อเลยปิดเสียงได้แล้วไอ้สัตว์ก่อนที่คลิปเราจะเหลืองนะให้ตายเหอะโอเคครับแล้วก็มาใส่กันเลยนะครับนี่ก็คือเครื่องปรุงของเรานะครับ ตรงนี้อีกนะตรงนี้อีกเดี๋ยวค่อยเรามาใส่ดู ดู ครับ
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin.
โอ้อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ บังปอนออนซอนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องผมนะครับ
Dragonborn.
ก็มาตามกันเลยนะครับ โอ้เหมือนผมชักว่าวเลยสิตาย ตามกัน
What the fuck?
โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูไก่กันเลยนะตายเถอะ นี่นะ มันก็เป็นไก่นะครับเราต้องหั่นคอมันออกก่อนนะครับเซนเซอร์ด้วยนะให้ตายเถอะ
Nope. Nope.
ให้ตายเถอะเราต้องเซนเซอร์นะ กินว่าคอไก่อะ ตายเถอะพระเจ้า ไปแล้วก็มาใส่ โอเคครับต่อไปเราก็มาใส่ซอสกันเลยครับเมื่อกี้ผมทำหกไปนะครับ ไปแล้วก็มาใส่ผงในนี้นะครับ นี่เครื่อง ที่เราเตรียมไว้ ตายเถอะนี่นะ อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับบังปอนออนซอนนะครับใส่เลยใส่ โอเคครับผม หมดครับหมดหมด เครื่องปรุงกูหมดโนนี่ ทาเข้าไป เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ โอเคนะครับ ก็ เหลือเก็บเศษที่เหลือนะครับโอเคนะครับเราเก็บเศษที่เหลือมาใส่ โอเคโอเคนะครับแล้วก็มาใส่
Nope. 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 Nope.
ตายพระเจ้า พระเจ้าพระเจ้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
พระเจ้า ตาย แล้วก็ต้องซ่อนคอมันนะครับ
เอา
โอเคนะครับนี่ก็คือควยไก่นะครับแล้วก็ย้ายเข้าไปนะครับ จักว่าวให้ไก่ จักว่าวจักว่าวให้ไก่ นี่ครับควยไก่ชักว่าวให้มันนะครับ
What? What the fuck?
นะครับหลังจากที่เราปรุงเสร็จนะครับเก็บเศษปรุงทั้งหลายนะครับที่มันตกอยู่ตรงพื้น ไม่ว่าจะเป็นขี้ดินหรือว่าจะเป็นโปรตีน เอ ห้า เอ ไฟว์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น เอ ไฟว์ เอ ห้า แล้วก็ เอ บะนะครับโอ้ยไม่ใช่นั่นพ่อแม่ผมนะให้ตายเหอะนี่ก็คือวิตามินอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องกินไปด้วยนะครับ ดูนะครับ ต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่นี่ทาเข้าไปให้รอบๆตัว
ตบทำ
โอเคครับ ตายเหอะพระเจ้าวันนี้มันเปื้อนเยอะมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยเจ้านักเรียนกู
แล้ว ตายเหอะ
เอาเหี้ยสัตว์
มาดูกัน นี่ ไปแล้ว
แต่ยูเอากูออกเลยไอ้เหี้ย กูวิ่งหน้ากู
นี่มา ไป แล้วก็มาใส่ไม้ รูบานเลยนะครับไก่นี่รูบานเลยนะครับ ดูโคตรบานดูดิ ดูดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตายเถอะพระเจ้า
เคยแดกดี
ดูกันนะครับ ผมเก็บเศษข้างล่างใส่ตูดก่อนนะ
สาม
ดูดูแล้วกันแล้วกัน
สาม
นี่นะครับรูบานเลยนะครับดู นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับห้านะครับดูห้านิ้วนะครับ พระเจ้าให้ตายรูมันบานเลยนะใส่ไม้เรามาใส่ไม้เลยนะ นี่คือไม้ ของต้นอาเบเกเดเกมาคานาโกไปดูได้นะครับที่เว็บใน อ่า Google นะครับแล้วก็เสียบเลยครับไม้นี้ยี่สิบล้านนะครับไก่ก็ซื้อมา สามสิบกว่าล้านนะให้ตายเหอะเราไม่พูดมากแล้วนะครับคลิปเราจะยาวเกินไปนะให้ตายเหอะ ตายเหอะพระเจ้า พระเจ้าให้ตายเหอะ เราต้องผ่าเนื้อไก่ก่อนนะ ผมทำผิดสูตรอะ ผ่ากลางเลย ผ่าแสกวิกแหวกตูดควาย หนึ่ง สองสามอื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 ม อืมกูไม่อยากเสียนิ้วอีกข้างนะให้ตายเถอะแล้วก็ ผ่าครึ่งกันเลยนี่
สาม
นี่คือเมียเก่าผมนะครับนี่คือเมียเก่าผมเมียเก่าเมียเก่าผมเมียเก่าผมนี่นะครับ ให้ตายเถอะ
สาม
ดูนะครับ กินดี เว้ยจะกด โอเคครับเรามาใส่ไม้กันต่อเลย เอ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อย จับไว้ยังไง
สาม สาม
โอเคครับเราก็มาเสียบไม้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ไก่ของเรามาแล้วนะครับ โอ้โหผมลืมไอ้เคียนี่นะครับ เราต้องเอาใส่ไปด้วยนะครับ เกิดไม่โอเคครับเราก็มาเสียบไอ้เคียนี่กันนะครับ ก็คือกระจุกไก่
สาม
มันคือ E นะครับ อืม อืม นี่ก็ได้เชือกอเนกประสงค์นะครับ ก็มัดกันเลย หัว E หัว E ไม่ต้องนะครับ ผมก็ปล่อยแม่งให้มันตายห่าตายโหงตกนรกหมกไหมไปเถอะ
ตายเถอะ อย่าหลัดต่อย ต่อยไอ้ริวมึงไม่เอากูออกกูต่อยแน่ ถ้าในคลิปมีกูมึงกระทืบแน่แต่กระทืบแน่
เฮ้ยไม่เอา เราเก็บของเก็บ
เดี๋ยวแบบ ไม่อยากดังไอ้เหี้ยช่วงนี้
มา เร็ว นี่ครับแล้วก็มามัดกัน หัวหัวอี ไม่ต้องมัดนะครับ แม่งให้มันปล่อยตกนรกหมกไหม้ตายห่าตายโหงไม่ใช่เหี้ยเนี่ย ดูดิ ดูดิ มัดนะครับไก่ย่างครับมันคือไก่ย่างไม่ใช่ไก่อบฟางครับ โคตรแน่นเลย ไป
ที่แม่มึงพี่
ไปย่างกันเลยครับไป
ที่แม่มึงอะ
ไป ฮูบาบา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 ฮูกบกบเกเบียฮะ ไปเกเกมาเคเกดูสิ กูเกเกมาฮอย แอนสกา ไปดูก่อนไปดูตอนที่เราปิ้งเสร็จกันเลยครับไป เฮ้ยไฟไหม้ไหนตายเหอะ พระเจ้าไก่กว่าไม่สุกแน่เลยตายเหอะ มันต้องหาไม้ดามไหนตายเหอะ หัวอีนี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับดูครับหัวมันก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับมันตายห่าตายโหงตกนรกหมกไหม้ไปนะครับ ไปครับไปดูตอนที่ไก่เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนมึงเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์ มึงเห็นเพื่อนมึงเปล่าฮะ มึงเห็นเพื่อนมึงหรือเปล่า มึงเห็นเพื่อนมึงเปล่าไอ้สัตว์มึงอยากเป็นงี้ไหมฮะ มึงเจอกูเฮียพวกนั้นทั้งหลายแม่งเจอกู โอเคเดี๋ยวมึงจะไก่เดี๋ยวมึงจะเป็นไก่เสียบไม้พวกมึงอะอย่าห้าวให้หลายตอนเช้ากูนอนอยู่อย่าขันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มาเสียบ โอเค ไม่รู้จะทำเฮียอะไรก็ไปเรื่อยๆทำเฮียมาลกตก เฮีย ตัดอันนี้นะไปดามนะมันไม่ได้นะมันปิ้งไม่ได้ มีดโคตรคมอ่ะ แม่งมีดแม่งใช้ไม่ได้เลย นี่ครับนี่ไงคือ E นะครับ E นั่นไหนครับ ดูครับอืมเรียบร้อย ไปครับ แล้วก็เอาไอ้เหี้ยนี่นะครับ ไปดามไก่ครับไป โอ้มีดสะอาดมาก ไฟแม่งก็จะมอดอยู่แล้ว วันนี้ทีมงานคุณภาพไม่มากันนะครับไปซ้อมบอล เราต้องทำกันเองครับ ใครแม่งเห่าวะ
มึงด่าคลิปกูว่าพ่อกันในมือสโลนะไอ้เหี้ย
โอเคนะครับเราก็ได้ไม้มาดาม
งาม
โอเคนะครับเราก็ได้ไม้มา
งาม
โอเคนะครับ เราก็ได้ไม้ดามแล้วนะครับไปดามไม้กันเลยดามไก่ นะครับ มันต้องแกะก่อนนะแต่ผมไม่อยากแกะ มันคืออะไรมันคือกระดอไก่นะครับ นี่เราก็จะปิ้งอย่างนี้ครับ น่าจะได้แหละ ผมทำเหี้ยอะไรก็ทำไปนะ ไปเฮ้ยเอา ความคิดดีว่ะเหี้ย ไก่แม่งอยากตายอ่ะ นี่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  ไปรอตอนสุกเลย ไป มอง ไก่มาจากประเทศนิโกอินสตีรีสปาร์กีดบีดกีดโอเคครับนี่ก็ไก่สุกแล้วนะครับนี่นะครับมันคือไก่ปูดาเบสดับเกดเกนะครับนี่ครับมันเหมือนหน้าผมมากเลย
เออ
มันเหมือนหน้าอีมากเลยนะครับอีนั่นนะครับนี่นะครับ
แบบ
เล่นเลย
ก็เห็นแบบแรกนึกว่าควายปอนนี่แย่แบบแรกนึกว่าควายปอน ที่ไหนได้นิ้วไอ้เหี้ย ได้เห็นบ้างแบบแรกนึกว่าอะไร
แล้วก็มาชุบแป้งทอดกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับนี่ก็คือแป้งทอดนะครับได้ไหม มันรับไม่ได้ครับกูขี้เกียจแยกเยอะ นี่ก็คือแป้งทอดนะครับสูตรพิเศษของบังปอนออนซอนนะครับ
สองสาม
แล้วก็เอาไปปิ้งกันเลยนะครับนี่ครับชุบแป้งทอดเสร็จแล้วครับแล้วก็ปิ้งกันเลย ไก่เก่าแล้วนะครับ นี่นะครับนี่คือไก่ของเรานะครับ แดกได้ไหมสัก แดกได้ไหมฮะฮะเนี่ย แดกได้ไหม
อะไร
แดกได้ไหม โอเคครับ
งาม
ไม่กล้าแดกเหรอ แมว ไก่ชุบแป้งทอด
งาม
ไหน เว้ยกด โอเคนะครับ หลังจากที่เราปิ้งเสร็จก็เป็นเวลา ชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็มาแกะดูเลยครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างยักษ์นะครับ นี่ครับไรประโยชน์ เอ้ยเผื่อไว้ใช้
เด็กใกล้แม่คนเดียว
เอานับดิ
สองสามสาม
โอเคนะครับ หลังจากที่เราปิ้งเสร็จเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มากินกันเลยครับ นี่ดู โคตรน่ากิน โคตรน่ารับประทาน โคตรน่าแดก โคตรน่าซวบดู น่องโตๆ
สุกๆเลยที่ไหนนะ
ฝากถึงอีนะครับ แล้วก็มากินกันต่อนะครับ โอเคฮะ
เออได้นี่ไง ได้ได้
เฮ้ย มันไม่ขาดวะ ต้องใช้เวทขั้นเด็ดขาดนะครับ เราต้องรีบทำเพราะว่าดูนะ อือหือ อือหือ
ไว้ให้พระ
อือหือ อืม อืมอร่อยครับ ลองลองชิ้นอื่นนะครับ มึงจะได้ไหมมีอะไรนะ ลองชิ้นอื่นนะครับ
อ่าเออ เฮ้ยใกล้มึงจะมาเออมาเนี่ย
มาดิสองสาม
โอเคครับ ผมจะกินอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้นะครับ คลิปไก่ย่างของเราก็ขอจบการถ่ายทำและ การแสดงเพียงเท่านี้ คำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพ หรือว่าการกระทำอะไรที่ไม่สุภาพ ก็ขอกราบขอโทษนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย see you again แล้วกัน